นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ละกันที่ผมไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนกับเครื่องนี้ที่รีดประสิทธิภาพมาได้มากๆนะครับเราได้เสพงานศิลปะละกันเสพภาพเสพ cutscene ที่มันไหลลื่นขนาดนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าโอ้มันต้องเครื่องระดับนี้แหละที่จะให้เราได้จริงๆนะครับสี่ร้อย เฟรมทะลุจอไปแล้วนะฮะทะลุจอจอเราสองร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยสี่สิบเฟรมนะครับอันนี้ก็สี่ร้อยครับ
ใช่ครับ วงเล็บนะครับว่า สี่ร้อย ที่เห็นอยู่เนี่ย นี่คือ โฟร์ เค นะ
อากันเล็กกันน้อยละกัน DLSS คืออะไรเห็นเราพูดกันบ่อยนะทุกคนนะแต่ผมสรุปสั้นๆละกัน DLSS เนี่ยก็คือย่อมาจาก Deep Learning Super Sampling นะครับเป็นเทคโนโลยีของ NVIDIA ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ที่ว่าเราจะอัพเฟรมยังไงไม่ให้ภาพเสียสเกลไปจากเดิมเปิดที่เท่าไหร่เท่านั้นภาพไม่ได้เสียความสวยงามลงหรือลดลงไปมากเราไม่ต้องไปปรับ low เพื่อเอาเฟรมเยอะนะครับเรายังได้ภาพที่สวยเหมือนเดิมเห็นไปแล้วนะครับทุกคนกับเกมของเราเป็นสามบวกหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่เลย